ปรากฏการณ์หายากโลกจะมีมินิมูนเป็นบริวารชั่วคราวนะฮะโลกมีปรากฏการณ์หายากทางดาราศาสตร์เกิดขึ้นชั่วคราวซึ่งจะเห็นดวงจันทร์สองดวงดวงที่สองร่วมโคจรรอบโลกเกือบสองเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปแล้วจะได้เห็นไหมเนี่ยจะวิ่งออกไปดูตอนนี้เลยใช่ไหมเนี่ย หรือมันมันดูได้ไหมมินิมูนที่ว่านี้คือดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสี่ พี ที มีขนาดเท่ากับรถบัสโรงเรียนความยาวสิบเมตรซึ่งเคลื่อนผ่านโลกในวันอาทิตย์เนี่ยก็ตอนนี้สิถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเหนี่ยวรั้งไว้ให้โคจรรอบโลกเป็นการชั่วคราวห้าสิบเจ็ดวันอ๋อมันเข้ามาอยู่ในวงโคจรถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเหนี่ยวรั้งไว้แต่ว่าเป็นระยะเวลาห้าสิบเจ็ดวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบดูในช่วงสองเดือนนี้ถ้าดูเป็นนะฮะนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมาดริดเนี่ยนะฮะเขาค้นพบดาวเคราะห์น้อย สองศูนย์สองสี่ พี ที ห้า นี้เป็นครั้งแรกด้วยกล้องโทรทัศน์ในแอฟริกาใต้และก็ตีพิมพ์การค้นพบนี้ในวารสาร American Astronomical Society ส่วนนักดาราศาสตร์อีกคนหนึ่งนะอยู่ที่ เอ็ม ไอ ที เขาให้ทัศนะกับสำนักข่าว เอ พี ว่ามินิมูนขาจรนี้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งกว่าที่เราคิดครั้งล่าสุดที่พบกันนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้บ่อยแต่เราแทบไม่เห็นมันเพราะมันขนาดเล็กมากๆและยากในการตรวจพบแต่เครื่องมือในการสำรวจของดวงดาวของเราโลกมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้มาถึงจุดที่สามารถมองเห็นปรากฏการณ์เหล่านี้ได้เป็นประจำงั้นดีแต่ที่รายงานข่าวนี้ให้ฟังเนี่ยเพื่อให้ทราบมากกว่านะฮะคือคุณไม่ต้องวิ่งออกไปข้างนอกบ้านแล้วก็พยายามเอากล้องส่องนะฮะผมคิดว่าคุณคงไม่ได้เห็นอะไรนะฮะคือพูดง่ายคือไปนอนดีกว่านะฮะคราวนี้มินิมูนดวงนี้จะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือผ่านกล้องโทรทัศน์แบบมือสมัครเล่นแต่ต้องใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่สำหรับการวิจัยเฉพาะในการชมดาวเคราะห์ดวงนี้อ่ะ